อย่างนี้ครับ ผมมองเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของงานนะครับผมไม่ได้มี ความขัดแย้งกับเขาเป็นการส่วนตัว งานทุกอย่างก็คือทำงานไปแต่บังเอิญ นะครับมีการก้าวก่ายนะครับในเชิงคดี นะครับการตอบโต้ของผมที่ตอบโต้เขาอยู่ สองสาม วันเกี่ยวกับเรื่องของกล่องดำเนี่ยก็เป็นเรื่องของการตอบโต้ข้อเท็จจริง นะครับและ ผมเองจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเขาหรอกเพียงแต่ว่าบางทีเขาไม่จบ แล้วก็ต้องให้ผมมาสอนทุกรอบเลยว่าเฮ้ย มันผิดกฎหมาย นะครับมันผิดกฎหมายต้องให้พูดตรงๆถึงจะหยุดอ่ะ คือแบบหลอกล่อไปหลอกล่อมาอย่างเงี้ยครับ ต้องให้ผมพูดตรงๆว่าเฮ้ยมันผิดกฎหมาย เดี๋ยวตำรวจก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเองก็โดนด้วยอีกข้อหาหนึ่ง ถึงเงียบไง นะครับถึงเงียบไงถึงไม่กล้าท้าต่อไง นะครับผมก็บอกแล้วว่าอย่าไปท้ามันหยุดได้แล้วพอได้แล้ว ก็พยายามที่จะแบบแสดงว่าตนเองเป็นคนดีของสังคมอะไรเงี้ยก็พยายามพูดอย่างเงี้ยผมก็ สุดท้ายเมื่อวานนี้เห็นไหมผมพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็โดนคดีกันหรอก นะครับ เขาก็เลยเงียบมาได้ได้วันสองวันแล้วเลิกท้าแล้วไอ้กล่องดำเลิกท้าแล้ว แต่ก็เห็นช่องช่องใหญ่ช่องหนึ่งเอาไปออกอากาศ โอ้งานนี้ทางโรงพักกกตูมนี่วิบากกรรมไม่จบ เมื่อวานนี้ตามไปดู คุณทนายรัชพลพูดก็ถูกต้องนะฮะ พี่รัชพลเขาพูดถูกต้องนะครับปกติแล้ววัตถุพยานเขาเรียกวัตถุพยานครับ นะครับเขาไม่เรียกของกลางนะครับเขาเรียกวัตถุพยาน วัตถุพยานเนี่ยเป็นพยานหลักฐานสำคัญในคดีด้วยนะครับกล่องดำกับซิมเป็นพยานหลักฐานสำคัญ โดยหลักการแล้วเนี่ยทางพนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ที่จะนำมาเปิด ไม่มีสิทธิ์ที่จะนำมาเปิดให้บุคคลภายนอกที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องดู นะครับต้องเก็บเป็นความลับนะครับแต่ในเมื่อมันมีการนำมาเปิดหรือเปล่าไม่รู้แต่มีคนอ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยพูดในทำนองเดียวกันหมดนักกฎหมายก็พูดในทำนองเดียวกันหมดก็คือ เอ่อตำรวจก็จะผิดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับผิดหนึ่งห้าเจ็ดผิดระเบียบข้าราชการตำรวจนะครับแล้วก็เป็นวินัยร้ายแรงก็จะไล่ออก แล้วก็คนที่มาขอดูอาจจะมีความผิดในเรื่องของการที่มาก้าวก่ายคดีในเรื่องของพรบข้อมูล นะครับหรือหมิ่นประมาทหลายๆอย่าง นะครับผมก็เลยพยายามเตือนก็ว่าอย่าเถอะจบเถอะพอเถอะไอ้น้อง จนกระทั่งเมื่อวานนี้ทนไม่ไหวก็เลยบอกความบอกความในใจไปว่าเฮ้ย มันผิดกฎหมายหยุดได้แล้ว มีอย่างที่ไหนไปท้าเอาผู้การมาด้วยเนี่ยเนี่ย มันไม่ถูก แสดงว่าคุณไม่ได้รู้เรื่องข้อกฎหมายเลยคุณไปท้าแบบนั้น คุณไปท้าแบบนั้นเท่ากับคุณไม่รู้ข้อกฎหมาย มีการท้าสื่อสารมวลชนออกมาพิสูจน์กล่องดำกันมันจะพิสูจน์ได้ยังไงวัตถุพยานต่างๆเป็นเรื่องของความลับ ที่จะต้องนำไปเสนอต่อศาล ไม่ใช่ว่าใครก็ได้มาขอดูไม่ใช่ นะครับไอ้ที่ผมวางเงื่อนไขเป็นสามข้อเนี่ย สามสี่ข้อเนี่ย เพื่อจะกระตุก นะครับกระตุกให้คุณได้คิดว่าสิ่งที่คุณกำลังท้านั่นน่ะ มันก่อเกิดประโยชน์กับคุณตรงไหนก่อเกิดประโยชน์กับทางสภ.กกตูมตรงไหน สุดท้ายเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปตรงๆว่าระวังนะตำรวจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะถ้ามีการทำอย่างนั้นจริง คุณก็จะโดนไปด้วย ถึงหยุดได้ไง ถึงมีการหยุดได้ไง นะครับแล้วก็นี่ก็มั่วไปหมด อ่ามีข่าวสารส่งมาหาผมเต็มไปหมดในนี้ครับ เนี่ยมีส่งมาบอกว่าเขาสงสัยว่า ภรรยาผมก็คือมาดามลาเต้เอาไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่ครับนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เขาดูหน้าตาเหมือนกันตรงไหนก็แล้วแต่คุณ นะครับก็แล้วแต่คุณ นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเถอะแต่อาจจะไม่ทันใจ ใครหลายคน นะครับอาจจะไม่ทันใจใครหลายคน นะฮะเห็นไหมบางคนบอกเงียบไปแล้วคือเงียบไป เงียบแต่ทำถูกแล้ว นะครับทำถูกแล้วครับ ย้ำอีกทีนะฮะถ้าวันนี้โปรแกรม My เอ ไอ เอส ขอพูดนิดนึง ถ้าวันนี้โปรแกรม My เอ ไอ เอส สามารถตรวจสอบซิมหรือตรวจตรวจสอบเจ้าของซิมหรือกล่องดำได้ ทางตำรวจเขาเปิดไปนานแล้ว ทางตำรวจเนี่ยเขาออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปนานแล้ว นะครับเพราะมันไม่ได้ มันเป็นเพียงการคาดคะเนแล้วก็เป็นอาจจะเป็นข้อมูลเก่า สงสารก็แต่คุณสุภัตรานามสกุลนั้นนะที่ถูกออกชื่อนามสกุลไป มีเพจบางเพจไปออกชื่อนามสกุลไป ยุ่งหลังงานนี้นะครับไปออกชื่อนามสกุลก็ด้วย นะครับผมก็ไม่รู้จะทำไงนะฮะ ข้อวันนี้ว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่อาจจะไม่ทันใจใครบางคนก็ อย่าว่า นะครับสิ่งที่พี่รัชพลได้วิเคราะห์ไว้เมื่อคืนนี้ก็ตรงตามใจผมก็คือ จริงๆแล้วมันไม่สามารถนำมาเปิดเผยหรือมาท้ากันได้อย่างเปิดเผยอย่างนั้น นะฮะเพียงแต่ผมไม่รู้จะพูดกับเขาแบบตรงๆอย่างไร นะครับบางทีการที่เขาแสดง การกระทำลักษณะว่ามาสิมาเปิดมาท้าต่อหน้าสื่อมวลชนจะได้รู้ว่าใครเป็นคนลวงโลกใครจะเป็นคนหลอกลวงคน คุณไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ได้เปิดอยู่แล้วแหละ นะครับ วันนี้ตำรวจผมก็เดี๋ยวผมจะมีหนังสือเข้าไปเร่งรัดแล้วครับผมจะเดินทางเข้าไปเร่งรัดคดีแน่นอนแล้วครับเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดไม่ทางตำรวจเองไม่รีบออกมาชี้แจงตรงนี้หรือไม่รีบนำนำเอกสารออกมาแล้วก็มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาเดี๋ยวนี้นะครับ มันก็จะเกิดความกังขาเกิดความ สับสนนะครับในข้อเท็จจริงว่าตกลง จะเป็นคนชื่อลำดวนสุภัตราหรืออาจจะมีสมชายสมเกียรติหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ให้มันชัดเจนไปเลย ทุกท่านต้องใจเย็นๆนะครับรับรองว่าผมก็ไม่ได้ว่านิ่งนอนใจแล้วผมก็ไม่รู้ว่าใคร เอามาวางไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ แต่ปรากฏว่าคนที่ผมไม่ได้กล่าวหาถึงเขามาร้อนมาร้อนมันมันมันดิ้นมามาทุกข์ร้อนทำไมผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ ปล่อยผ่านไปเถอะครับพี่ นะครับอย่าไปตอบโต้กันด่าผมด่าไปก็ มันก็ไม่ได้ว่าทำให้พี่มีความสุขเหรอหรือพี่ผมก็ด่าไป ก็ถือว่าเป็นการให้ทานไป